ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า สำหรับผลของหมู่บ้านนี่เขารอบแรกเนาะจ้าเนาะรอบพิเศษมาอย่างไวเลยท่านผู้ชมสำหรับผลฮานอยเมื่อวานเนาะจ้าเนาะ เมื่อวานนี่เขาที่สามสองเนาะจ้าเนาะสามสองเด่นรอง มาน้ำกันเลยแล้วก็เข้าในหกชุดเด่นเด้อท่านผู้ชมสองสามตัวกลับเนาะจ้ะเนาะ เข้ารอบพิเศษ เลขในตารางเข้าแปดเจ็ดเนาะจ้ะเนาะแปดเจ็ด สำหรับท่านใดที่ถือรางวัลเมื่อวานแอดมินดีใจนำเด้อจ้าเด้อหกชุดเด่นเฮาเข้ามาแล้วท่านผู้ชม เข้าสองมือติดแล้ว น่าจะกลับมาแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับเมื่อนี้ก็ไปรับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำในเด้อจ้าเด้อ ท่านใดที่สนใจจะสั่งสบู่เนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งสบู่ สบู่เริ่มเข้าหลายสูตรแล้วเด้อท่านผู้ชม จะมีสี่สูตรเด้อจ้าเด้อจะมีโสมเล่งขาวแล้วก็ น้ำนมข้าว มะเขือเทศ แล้วก็ มะนาวเด้อจ้าเด้อ ท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาสั่งได้เลยเนาะจ้าเนาะ หนึ่งแพ็คมีสิบก้อนนะคะ ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะเมมเบอร์ทักไลน์ได้เลยนะคะ ท่านใดที่ยังบ่ท่านได้เคยลองใส่ เอาไปลองใส่เบิงเด้อจ้าเด้อกลิ่นหอมหอมฟองเยอะนะคะกลิ่นหอมฟองเยอะมากนะคะ สำหรับขนาดต่อก้อน ขนาดหนึ่งร้อยกรัมเด้อจ้าเด้อก้อนหนึ่งจะมีหนึ่งร้อยกรัมนะคะแพ็คหนึ่งมีสิบก้อนก็คือ หนึ่งพัน กรัมเด้อท่านผู้ชมรับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้าเนาะ แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขในตารางนะคะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามแอดมินใหม่นั่น เป็นแนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบนะคะ รอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะคะ แต่ถ้าได้รอบแรกแล้วให้หยุดนะคะ หก เจ็ด หนึ่ง สอง แปด เก้า นะคะ เลขในตารางนะคะ เด่นหกและรองเจ็ดนะคะ ซ้ายวิ่ง เด่นหกรองเจ็ดนะคะ หกชุดเด่นนะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า หกแปด หกสอง สองแปดและ แปดเก้านะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เล่นแค่พอสนุกสนานและจะเด้อห้าบาทสิบบาทนะคะ ถ้าได้รอบแรกแล้วให้ท่านผู้ชมหยุดเด้อจ้าเด้อ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ